สวัสดีค่ะ แอดมดเองนะคะ ติดตามรับฟังนิยายเสียงของแอดมดได้ที่ช่องนักเขียนบ้านนาค่ะ กรรมสิทธิ์รัก เทพบุตรร้าย เขียนโดยแพรพัฒสอน พากย์เสียงโดยสาวนี ตอนที่ ยี่สิบหก คนไม่มีความหมาย ดวงตะวันค่อยๆคล้อยต่ำลง พร้อมๆกับน้ำทะเล ผ่านเวลาลดเต็มที่แล้วค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น ทุกครั้งที่เกลียวคลื่นเล็กๆโถมซัดเข้ามา ผืนทรายใต้ฝ่าเท้าค่อยๆเคลื่อนไหวตามแรงซัดสาด ปลายเท้าซึ่งเคยแห้งสนิทเริ่มเปียกน้ำ ตามมาด้วยความแสบจากการถูกแสงแดดแผดเผาเป็นเวลานาน หญิงสาวแหงนเงยใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตา มองดวงตะวันพร้อมๆกับความท้อท้อใจเมื่อคิดไปว่าอนาวินจะมาช่วยหล่อนทำไม ในเมื่อที่ผ่านมาเขาเห็นหล่อนเป็นเพียงเครื่องบำบัดความใคร่ในทุกๆคืนเท่านั้น แต่ละวันคืนเขาเพียงกระซิบบอกแค่ว่าหล่อนทำให้เขาพอใจและเป็นสุขเท่านั้น ในเมื่อหล่อนไม่ได้เป็นผู้หญิงที่เขารักหมดหัวใจอย่างมารุตว่า เขาคงไม่จำเป็นต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นมรดกตกทอดจากบิดาเพื่อแลกกับชีวิตไร้ค่าของหล่อนก็ได้ ปรินดาหลับตาลงอย่างอ่อนล้า ปล่อยให้น้ำตาค่อยๆหยาดรินลงมาอีกระลอก ไม่แน่หรอก เขาอาจจะอยากให้หล่อนตายก็ได้ เพื่อที่ว่าการมั่นหมายระหว่างเขากับหล่อนจะได้สิ้นสุดลง เขาจะได้หมดพันธะผูกพันเสียที เวลาผ่านไปกระทั่งดวงตะวันลอยลับโค้งฟ้าจรดผืนน้ำเบื้องหน้าไปนานหลายชั่วโมงแล้ว เมื่อน้ำทะเลเพิ่มขึ้นมาถึงบริเวณชายฝั่งท่วมสูงถึงระดับอกหญิงสาวผู้ถูกมัดติดกับเสาเหล็ก เพื่อจองจำชีวิตหญิงสาวเอาไว้ที่นี่ หลายครั้งหลายหนที่ปรินดาต้องสำลักน้ำ รู้สึกแสบไปทั้งปาก คอ จมูก และตาทั้งสองข้างได้น้ำเค็มจากเกลียวคลื่นซัดเข้าหา แม้ท้องทะเลจะกำลังทำหน้าที่กลืนกินชีวิตหล่อนลงไปทุกขณะ หากจนบัดนี้หญิงสาวก็ไม่เคยคิดว่าท้องทะเลโหดร้ายกับหล่อนเลย คนผู้ยืนมองมาจากบนฝั่งนั่นต่างหากที่โหดร้ายกับหล่อนทั้งที่ไม่เคยทำอะไรให้ ทะเลจ๋า ฉันฝากเธอไปบอกคุณวินทีนะ ว่าฉันรักเขามาก แม้ว่าเขาจะเห็นฉันเป็นแค่เมียบำเรอก็ตาม หัวใจหล่อนเอ่ยกับท้องทะเลออกไปเช่นนั้น ก่อนคลื่นลูกหนึ่งจะซัดสาดมากระทบดวงหน้างาม อีกครั้งที่หล่อนรู้สึกแสบตาจนลืมไม่ขึ้น แสบคอและจมูกจากการกลืนน้ำทะเลเข้าไปอึกใหญ่ ท่ามกลางความตระหนก เสียงทุ้มห้าวของใครคนหนึ่งก็แล่นเข้ามากระทบโสตประสาท
ปรินดา
แม้เสียงคลื่นกระทบฝั่งผสานกับเสียงอื้ออึงของลมทะเลจะกลบเสียงเขาเอาไว้ ให้ได้ยินเพียงเสียงแผ่วเบา หากหญิงสาวก็จำได้ดีว่าเป็นเสียงของอนาวิน เสียดายที่หล่อนถูกพันธนาการเอาไว้ ไม่อย่างนั้นก็คงได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังบ้าง สิ่งเดียวที่ทำได้ในตอนนี้ก็คงเป็นการเงี่ยหูฟังการสนทนาระหว่างคนหลายคนเท่านั้น
ฉันจะปล่อยนางนั่นก็ต่อเมื่อแกยอมเซ็นยกบริษัทของพ่อแกให้ฉันเท่านั้น แกคงอยากได้บริษัทคุณพ่อฉันมากสินะ ถึงต้องจับตัวผู้หญิงมาเป็นเครื่องต่อรองแบบนี้
คำพูดและแววตาของอนาวินเต็มไปด้วยการเยาะหยันอย่างเปิดเผย
ใช่ เพราะฉันรู้ว่าแกรักมันมากนะสิ รีบเซ็นนี่ซะ ถ้าไม่อยากให้มันถูกน้ำท่วมตาย
นักธุรกิจหนุ่มใหญ่ขู่พร้อมกับโยนกระเป๋าใบหนึ่งให้อนาวินท่ามกลางคนของเขาซึ่งยกอาวุธปลิดชีพดำมาเมื่อมขึ้นขู่ หากทว่าชายหนุ่มกับผู้ช่วยหนุ่มเล่นตุกติก อนาวินค่อยๆเปิดกระเป๋าเอกสารออก กรามขบแน่นเป็นสันนูนเมื่อเห็นว่าภายในมีเอกสารการโอนทรัพย์สินทั้งหมดในกรรมสิทธิ์ของเขาให้กับมารุตเตรียมไว้แล้ว ขาดก็แต่ลายเซ็นอนุมัติจากเขาเท่านั้นเอง ชายหนุ่มต้องยอมรับว่ามารุตฉลาดจริงๆที่เลือกลงมือกับจุดเปราะบางของเขา หากเขายอมจรดปลายปากกาลงบนช่องเล็กๆด้านล่างนั่นปรินดาอาจมีโอกาสรอด ขณะที่เขาอาจจะต้องสูญเสียทุกอย่างของพ่อให้คนเลวๆอย่างมัน แต่ถ้าเขาไม่ยอมเซ็น นอกจากชีวิตปรินดาแล้วเขาอาจไม่ต้องสูญเสียสิ่งใด แต่ถ้าคำที่โบราณว่าไม่มีสัจจะในหมู่โจรยังใช้ได้อยู่แล้วก็ ไม่ว่าเขาจะเซ็นหรือไม่เซ็นมันก็คงมีค่าไม่ต่างกันคือ ทั้งเขาปรินดาและอมรินทร์อาจมีแต่ตายกับตาย ทางเดียวที่เขาทำได้ในตอนนี้ก็น่าจะเป็นการพยายามถ่วงเวลาเอาไว้ให้นานที่สุดจนกว่านายเสงี่ยมจะพาตำรวจมาถึง
แกคิดหรือว่าฉันจะยอมเสียธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่ให้กับจิ้งจอกเจ้าเล่ห์อย่างแก ฉันจะบอกอะไรให้เอาบุญนะว่าที่ฉันมาที่นี่ ฉันไม่ได้มาช่วยผู้หญิงไร้ค่าคนนั้นหรอกนะ หมายความว่ายังไง
ในยามนี้นักธุรกิจหนุ่มใหญ่คงไม่รู้หรอกว่าคำถามนั้นก็ดังขึ้นในใจของปรินดาเช่นกันพร้อมกับหัวใจดวงน้อยค่อยๆฟูมแฟบลง
ฉันมาส่งยายนั่นลงนรกต่างหาก แกคิดหรือว่าฉันจะจริงจังกับคู่หมั้นที่ฉีกหน้าฉันทำให้ฉันอายจนแทบแทรกแผ่นดินหนี แกคิดหรือว่าฉันจะจริงจังกับผู้หญิงที่ไม่ประสีประสาในเรื่องอย่างว่าไปตลอดชีวิต จริงๆฉันก็กะว่าจะเขี่ยปรินดาทิ้งเร็วๆนี้แล้วล่ะ ถ้าแกจะชิงฆ่าเธอซะก่อนก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้ไม่ต้องลงมือเอง
เขาหัวเราะเสียงเย็นในลำคอโดยไม่รู้เลยว่าเสียงหัวเราะนั้นทำให้คนฟังอย่างปรินดาขมขื่นจนน้ำตาไหล
ใช่ แกรู้ไหมว่าจริงๆแล้ว คนที่เจ้านายฉันรักน่ะใคร
มองตาเจ้านายหนุ่มปราดเดียวอมรินทร์ก็เข้าใจแล้วว่าเจ้านายหนุ่มกำลังทำสิ่งใด เขาจึงโมเมสำทับออกไปโดยไม่รู้เลยว่าคนที่เขาเอ่ยถึงกำลังเร้นกายอยู่หลังพุ่มไม้รอส่งปรินดาลงทะเลอยู่
ใคร
แม้จะไม่แน่ใจว่าอนาวินพูดจริงหรือไม่หากนักธุรกิจหนุ่มใหญ่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าตัวเองพลาดจับผู้หญิงมาผิดคนจริงหรือไม่
คุณอัญญริน ใช่ ผู้หญิงที่ฉันรักและกำลังจะแต่งงานด้วยคืออัญญรินคนเดียวเท่านั้น
สิ้นคำพูดของตัวเองอนาวินก็ต้องนิ่งอึ้งไปเมื่อคนที่เขากำลังพูดถึงโผล่พรวดออกมาจากหลังพุ่มไม้ในบริเวณนั้นเอง วินรักอันจริงๆเหรอคะ แม้จะพิศวงงงงวยหากเมื่อตั้งสติได้ชายหนุ่มก็รีบรวบร่างอัญญารินมาไว้ในอ้อมแขนอย่างรวดเร็ว พยายามเหลือเกินที่จะไม่ปลายตาไปมองหญิงสาวอีกคนผู้กำลังจะถูกท้องทะเลพรากลมหายใจสุดท้ายไป
ใช่ ผมรักคุณ
คำสารภาพไม่ได้ออกมาจากหัวใจเอ่ยออกมาไม่ได้ต้องการหลอกให้อัญญารินดีใจแต่เป็นเพราะเขาต้องการรู้ว่าหล่อนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้หรือเปล่าต่างหาก ถ้าอย่างนั้นก็เชิญแกจัดการกับนางนั่นไปคนเดียวแล้วกันนะฉันไม่เกี่ยว ความมั่นใจพาให้อัญญารินกล้าปัดความผิดทั้งหมดไปให้มารุตแต่เพียงผู้เดียวอย่างไม่สะทกสะท้าน
พอมันบอกรักแก แกก็รีบแปรพักชนะนางงูพิษ ไอ้วิน แกรู้เอาไว้เลยนะว่านางนี่แหละอยู่เบื้องหลังเรื่องชั่วๆทั้งหมด ถ้าแกไม่เชื่อก็ไปดูหน้านางนั่นได้เลย รอยข่วนรอยฝ่ามือนั่นน่ะ ฝีมือมันทั้งนั้นแหละ ถ้าแกรักนางงูพิษนี้ แล้วแต่งงานกับมันได้ แกก็โง่แล้วล่ะไอ้วิน
มารุตว่าพลางหัวเราะร่าอีกครั้งแล้วที่สติสัมปชัญญะของนักธุรกิจหนุ่มใหญ่เริ่มหลุดออกไปสู่ความวิกลจริต ไม่จริงนะคะวิน อันไม่ได้ทำอะไรที่มันว่านะคะ อันตามมาช่วยวินต่างหาก อัญญารินแวดแหวพลางเบียดกระแสร่างงามเข้าหาร่างชายหนุ่มและนั่นทำให้คนกำลังจะคลุ้มคลั่งอย่างมารุตเชื่อในทันทีว่าอนาวินรักอัญญารินไม่ใช่ปรินดาโดยไม่มีใครคาดคิดนักธุรกิจหนุ่มใหญ่ก็ชักปืนเหน็บอยู่ที่เอวขึ้นมาลั่นกระสุนใส่อัญญารินทันที ปังปังปัง เสียงปืนแผดก้องไปทั่วบริเวณผสานกับเสียงหัวเราะร่าของมารุต ก่อนร่างชุ่มโชกด้วยโลหิตแดงฉานของอัญญารินจะทรุดลงในอ้อมแขนของอนาวิน
อัน อัน
อนาวินตะโกนก้องมองดวงหน้าซีเซียวดวงตาเบิกโพลงของร่างงามในอ้อมแขนค่อยๆหรี่ลง หากอนาวินก็จำต้องประคองร่างงามส่งให้อมารินเมื่อนึกถึงใครอีกคนผู้กำลังตกอยู่ในอันตราย
ปรินดา
เขาตะโกนแข่งกับเสียงคลื่นลมขณะลุยน้ำลึกลงมาแก้มัดเชือกเหนียวออกจากร่างงามก่อนอ้อมแขนแข็งแรงจะโอบประคองร่างโรยแรงเอาไว้ คุณมาช่วยฉันทำไม ทำไมไม่ปล่อยให้ฉันตาย ปรินดาถามทั้งที่สองแขนโอบรอบคอเขาเอาไว้แน่น ขณะชายหนุ่มพยายามแกะเชือกพันธนาการข้อเท้าหล่อนออก แม้จะเข้าใจแล้วว่าเขาทำเพื่ออะไรแต่ก็ยังอยากได้ยินคำพูดนั้นจากปากของเขา
คุณอย่าเพิ่งพูดอะไรเลยนะ
สถานการณ์ตึงเครียดทำให้อนาวินบอกปัด ด้วยเห็นว่าเรื่องพาหญิงสาวขึ้นจากน้ำสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด หากเพียงแค่เขาคลายเชือกปมสุดท้ายออกได้ สายตาเขาก็เหลือบไปเห็นปากกระบอกปืนเล็งตรงมายังเขา ในวินาทีฉุกเฉิน ชายหนุ่มตัดสินใจพาร่างดำดิ่งลงใต้ผืนน้ำด้วยกัน แหวกว่ายออกสู่ท้องทะเลเบื้องหน้าโดยไม่สนใจเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือไม่ ปังปังปัง เสียงปืนแผดก้องขึ้นในวินาทีเดียวกับนายเสงี่ยมพาตำรวจมาถึง ตามมาด้วยตำรวจนายหนึ่งรัวกระสุนใส่ร่างมารุตไม่ยั้ง พอเจ้านายเพลียงพล้ำผู้อยู่ใต้อานัตก็จำต้องยอมจำนนด้วยความกลัวว่าตนเองจะมีจุดจบเช่นเดียวกับผู้เป็นเจ้านาย ปรินดาสำลักน้ำในวินาทีที่เขาพาหล่อนโผล่พรวดขึ้นมาหายใจเอาอากาศเหนือน้ำ
คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม
อนาวินเอ่ยถามเรียบๆทั้งที่อ้อมแขนยังกอดร่างงามเอาไว้ไม่ยอมปล่อย ค่ะฉันไม่เป็นไร หญิงสาวพยักหน้ารับก่อนจะโผล่เข้ากอดร่างหนาเอาไว้แน่นด้วยความดีใจที่เขามาช่วยหล่อนให้รอดพ้นจากอันตราย แต่แล้วความดีใจก็พลันมลายสิ้นเพียงแค่มือเรียวสัมผัสกับของเหลวอุ่นชื้นซึมออกมาจากแผ่นหลังกว้าง พร้อมกับร่างหนาทำท่าจะจมลงสู่ผืนน้ำอีกครั้ง คุณวินคุณถูกยิง หญิงสาวเบิกตากว้างน้ำตาไหลพราก
ผมไม่เป็นไรมากหรอก คุณว่ายน้ำไหวไหม ขึ้นฝั่งไปก่อนไป
อนาวินเอ่ยเหนื่อยๆความเจ็บปวดจากพิษบาดแผลทำให้สติสัมปชัญญะเริ่มพล่าเลือนลงทุกขณะ ไม่คุณอดทนเอาไว้นะฉันจะพาคุณขึ้นฝั่ง ปรินดาว่าพลางกัดฟันใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีพยายามลากเขาขึ้นฝั่ง หากหล่อนไม่ถูกมัดจนสิ้นไร้เรี่ยวแรงแบบนี้ร่างหนาก็คงขยื่นอยู่หรอกแต่นี่ดูเหมือนความพยายามของหล่อนจะไม่เป็นผลเอาเสียเลย
อย่าพยายามเลย ทิ้งผมไว้ที่นี่เถอะ ถ้าผมตาย คุณก็จะได้เป็นอิสระไงล่ะ คุณไม่อยากมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าการอยู่กับผมหรือไง
ไม่ เป็นครั้งแรกที่หล่อนร้องไห้แทบขาดใจให้กับความเจ็บปวดเจียนตายของเทพบุตรร้ายตรงหน้า ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง ร้ายกับฉันแค่ไหนฉันก็จะอยู่กับคุณอดทนเอาไว้นะคะคุณวิน แม้คำมั่นนั้นจะปนเสียงสะอื้นแต่กลับทำให้ริมฝีปากหยักลึกคลี่ยิ้มบางๆด้วยความสุขเปี่ยมล้นในหัวใจ หากเขาจะต้องทิ้งลมหายใจสุดท้ายไว้กับท้องทะเลก็นับว่าคุ้ม ชายหนุ่มบอกตัวเองพร้อมกับสติสัมปชัญญะค่อยๆดับวูบลง